สวัสดีครับ ชื่อปฐมาภรณ์ ธาตุทองเหลืองชื่อเล่นชื่อฟ้อนท์ครับ อายุ 22 ปีครับ ทำงานตอนนี้ทำงานกลางคืนอยู่ครับ เล่นดนตรีครับผม ส่วนความใฝ่ฝันอ่ะ ผม อยากมีแฟนคลับเยอะๆ อยากมีคนรู้จักเราเยอะๆ อยากแบบอยากทำอะไรแล้วก็มีคนแบบชื่นชอบเรามากขึ้นเงี้ยครับ แนวเพลงที่ถนัดผมถนัดป๊อปร็อกครับผม แต่ แล้วแต่ feel บางครั้งก็อยากร้องอีกอย่างหนึ่งอยากร้องอย่างเงี้ยครับ ฉันเจ็บทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในรอยน้ำตา ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมมีความฝันของผมได้ไปต่อสานต่อให้ถึงปลายของความฝันของผมนะครับ ขอบคุณครับ
Keep your light shining.